สวัสดีครับก็พบผมเหมือนเดิมครับสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับวันนี้จะมา ทดลองเล่นนะครับ <coughs> เกม ใหม่ๆ <coughs> เกมสล็อตใหม่ๆของเว็บฟัน88นะจ๊ะ มาทดลองเล่นให้ดูนะครับว่าเกมนี้เล่นยังไงเชื่อมยังไงแตกดีไหมอะไรไงนะครับ มาเกมใหม่นะครับ Bonanza Gold ไม่ใช่สวิตโบนัสซ่านี่โบนัส ซ่าโอเคมาเดี๋ยวจะทดลองเล่นให้ดูนะจ๊ะ100,000นี่ก็ซื้อได้เหมือนกันนะจ๊ะ สูงสุดได้100อ่ะ มาลองกัน เฮ้ยอ๋อมันเชื่อมอย่างนี้นี่เอง ลองดูนะอันนี้สูงสุดได้100สำหรับคนทุนน้อยนะ ทุนน้อยเล่นได้ครับเกมนี้ ทุนน้อยเล่นได้นะจ๊ะ โอ้ยตัวเชื่อมดีเหมือนกันนะ ตัวเชื่อมได้เล่นได้เล่นได้ สำหรับเงินน้อยทุนน้อยนะครับเชิญเกมนี้เลย สูงสุดได้100ก็เล่นได้เล่นง่ายเลยครับ ต่ำสุดน่าจะได้2 บาทมั้ง ทีนี้เห็นเริ่มมา โอ้ยได้โอ้ยโอ้ได้20 ตังค์นู่น สำหรับคนงบน้อยเล่นได้ครับเกมนี้ สำหรับเกม Bonanza Gold นะจ๊ะ แป๊บนึงเดี๋ยวผม จะลองซื้อ free spin สิ โอ้หมดไป1,400แล้ว เดี๋ยวลองซื้อ free spin 10,000สิ โอ้ยต้องเข้าโบนัส4อันเลยวะ คูณ8หรือว่าใครสนใจนะครับ ผมอัดไปหลายเทปหลาย EP แล้วนะ ใน เกี่ยวกับการแนะนำนะครับ การทดลองเล่นเกมใหม่ๆให้ดูของเว็บฟัน88นะครับ ในเกมสล็อตนะ ซื้อไป10,000ดูที่จะได้อะไรสงสัยจะขาดทุนโอ้ยคูณเยอะเฟี้ยวดิ เฟี้ยวดิอย่างเงี้ย33เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ อย่างคุณสำหรับ คนที่งบน้อยครับ แต่ก็อยากปั้น ก็ลองได้ครับน่าสนใจครับในเกมนี้ Bonanza Gold นะจ๊ะ ซื้อ10,000ได้3ขาดทุน 7,000 ก็ได้ในมุมหนึ่งสำหรับ งบน้อย เอ้า มาอีกอันนึงดิ โอ้โหเอ้ย มา3อัน โอ้โห เพิ่งมาอันนี้ มันก็เล่นได้นะ มันก็เชื่อมมันดี ตัวเชื่อม โอ้โห เฟี้ยวเลยตอนเนี้ย มันก็เชื่อมดีอะ งบน้อยน่าสนนะจ๊ะ <coughs> ใครสักสมมติว่ามีสัก200 100 200เนี่ย พอปั้นได้ พอปั้นได้อยู่นะ เนี่ยมันเข้าง่าย มันเชื่อมทีม เชื่อมบ่อย พอเล่นได้นะครับ ในเกม Bonanza Gold โอ้ย เฟี้ยว สวย แจ๋ว แล้วมันเชื่อมง่าย มันเชื่อมติดกันอะ เชื่อมติดกันดีนะ โอเค เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับ ในเกม Bonanza Gold นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ งบน้อยในการปั้นนะ สนใจเข้ามาได้เลยในเกมสล็อตของฟัน88นะครับ ชื่อเกมว่า Bonanza Gold นะจ๊ะ ก็โอเค เดี๋ยว EP หน้ามาลุ้นกันว่าผมจะไปทดลองเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ แค่ส่วน EP นี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ในเกม Bonanza Gold นะครับ ของสล็อตฟัน88นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ